ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
เรื่องการอ่านโคลงสี่สุภาพ เมื่อร้อน น้ำท่านให้เย็นใจ เมื่อเยือกเย็น ได้ไฟ อุ่นเนื้อ เมื่อทุกข์ ท่านแก้ไข ชูช่วย เมื่อยากจน ท่านเกื้อ ก็ให้ ทุนธรรม